ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองมหาสารคาม ภายใต้การบริหารงานโดย นางวิมลรัตน์ จันยาง ผู้อำนวยการสกร.ระดับอำเภอวาปีปทุม รักษาการในตำแหน่งสกร.ระดับอำเภอเมืองมหาสารคาม มีบุคลากรในสังกัดศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองมหาสารคาม ทั้งหมด 43 คน และมีผลการดำเนินงานประจำปีงบประมาณ 2567 ตามแผนขับเคลื่อนงานตามนโยบายของสำนักงานสกร.ประจำจังหวัดมหาสารคามดังนี้ค่ะ การเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ สกร.ระดับอำเภอเมืองมหาสารคาม มีนักศึกษาจำนวน 2,137 คน ระดับประถมศึกษา 81 คน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น 810 คน และระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย 1,246 คน โดยสกร.ระดับตำบลทั้ง 14 แห่ง มีการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน มีทั้งกิจกรรมการพบกลุ่ม และการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ห้องเรียนออนไลน์ มีการดำเนินการโครงการเปิดบ้านวิชาการ เพื่อเพิ่มความรู้ของนักศึกษาสกร.ระดับอำเภอเมืองมหาสารคาม มีการจัดกิจกรรมส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม พิธีไหว้ครู และมอบวุฒิบัตรผู้สำเร็จการศึกษา สกร.ระดับตำบลทั้ง 14 แห่ง จัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ค่ายวิชาการ มีการจัดโครงการคุณธรรม จริยธรรมสำหรับนักศึกษา ณ วัดอุปราช ตำบลท่าสองคอน และจัดโครงการพัฒนาผู้เรียน เนื่องในวันต่อต้านยาเสพติดโลก 26 มิถุนา ซึ่งบรรลุตามวัตถุประสงค์ และมีการสรุปผลการดำเนินงานทุกโครงการ การเรียนรู้เพื่อการพัฒนาตนเอง มีการจัดประชุมวิทยากร โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน เพื่อสร้างความเข้าใจในวัตถุประสงค์ของการจัดโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน และได้ดำเนินการโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน ประจำปีงบประมาณ 2567 จำนวน 107 กลุ่ม กลุ่มสนใจไม่เกิน 30 ชั่วโมง จำนวน 100 กลุ่ม กลุ่มชั้นเรียนวิชาชีพ 31 ชั่วโมงขึ้นไป จำนวน 13 กลุ่ม และกลุ่ม 1 อำเภอ 1 อาชีพ จำนวน 1 กลุ่ม มีการดำเนินงานการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิตได้แก่ โครงการอบรมทักษะชีวิตในการป้องกันจากภัยคุกคามในรูปแบบใหม่ และโครงการอบรมการป้องกันอัคคีภัย เกิดจากไฟฟ้าลัดวงจร และไฟไหม้เบื้องต้น มีการดำเนินงานการจัดการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ได้แก่ โครงการปลูกผักสวนครัวรั้วกินได้แบบพอเพียงเสบียงครัวเรือน และโครงการจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีการดำเนินงานการศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน ได้แก่ โครงการอบรมการดูแลสุขภาพอนามัยผู้สูงวัย และโครงการการบริหารจัดการขยะในชุมชน ซึ่งโครงการบรรลุตามวัตถุประสงค์ และมีการสรุปผลการดำเนินงานทุกโครงการ ดำเนินการเข้าร่วมประกวดโครงการคัดสรรกิจกรรม 1 ตำบล 1 หมู่บ้านแห่งการเรียนรู้ สู่ความยั่งยืน ระดับจังหวัด ประจำปี พ.ศ. 2567 ณ บ้านเหล่าน้อย ตำบลขวาว อำเภอเมืองมหาสารคาม ได้ร่วมเข้ากิจกรรม ส่งเสริมกิจกรรม 1 อำเภอ 1 ร้านสร้างสรรค์ จังหวัดมหาสารคาม โดยมีการนำสินค้าจากโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน มานำแสดงผลงาน และจัดจำหน่ายสินค้าผลิตภัณฑ์ ได้รับการสนับสนุนจากสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดมหาสารคาม ดำเนินการจัดโครงการส่งเสริมอาชีพให้กับคนพิการและผู้ดูแลคนพิการ วิชาการทำแหนมวัวและส้มวัว ณ บ้านโนนสวรรค์ ตำบลเกิ้ง อำเภอเมืองมหาสารคาม และได้นำประชาชนและนักศึกษาเข้าร่วมมหกรรมวิชาการส่งเสริมการมีรายได้ระหว่างเรียน จบแล้วมีงานทำ Learn to Earn ประจำปี พ.ศ. 2567 และได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 จากการแข่งขันการสานตะกร้าจากเส้นพลาสติก การเรียนรู้ตลอดชีวิต ดำเนินการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านในห้องสมุดเฉลิมราชกุมารี อำเภอเมืองมหาสารคาม เช่น กิจกรรมบ้านหลังเรียน กิจกรรมการทำกระต่ายแฟนซีจากลูกโป่ง และมีกิจกรรมอื่น ๆ ที่ห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารี อำเภอเมืองมหาสารคาม จัดให้กับประชาชนที่เข้ามาใช้บริการห้องสมุด ดำเนินการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ในชุมชน ให้บริการห้องสมุดประชาชนเคลื่อนที่ กิจกรรมส่งเสริมการอ่านและฝึกทักษะการเรียนรู้ จัดให้ทั้ง 14 ตำบล กิจกรรมส่งเสริมการอ่านหนังสือสร้างสุขปลุกสมองสำหรับเด็กป่วยในโรงพยาบาล และกิจกรรมห้องสมุดชาวตลาด จัดกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติประจำปี พ.ศ. 2567 จัดกิจกรรมโครงการ 2 เมษารักการอ่าน มีการพัฒนาสกร.ระดับตำบลให้เป็นแหล่งเรียนรู้ตลอดชีวิต ได้รับการประเมินการพัฒนาห้องเรียนคุณภาพประจำตำบล ตามหลักเกณฑ์ตัวชี้วัด สกร.ตำบลต้นแบบ 5D Premium ประจำปี พ.ศ. 2567 โดยมีสกร.ระดับตำบล ผ่านเกณฑ์การประเมินจำนวน 6 แห่ง มีการประกวด 1 บรรณารักษ์ 1 นวัตกรรม ในโครงการอ่านหนังสือในสวน Reading in the Park ชื่อนวัตกรรม กิจกรรมส่งเสริมการอ่าน สร้างการเรียนรู้ผ่านมาสคอต มีการพัฒนาห้องสมุดให้เป็น Co-learning Space และพัฒนาบ้านหนังสือชุมชนให้เป็นห้องสมุดประจำหมู่บ้าน ซึ่งห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารี อำเภอเมืองมหาสารคาม ได้รับรางวัลชนะเลิศ ห้องสมุด Co-learning Space ประเภทห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารี และได้รับรางวัลชนะเลิศ การประกวดบ้านหนังสือชุมชน ณ บ้านโคก ตำบลบัวค้อ อำเภอเมือง จังหวัดมหาสารคาม ได้ดำเนินการจัดทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือกับภาคีเครือข่าย ในการขับเคลื่อนงานการเรียนรู้ตลอดชีวิตทั้ง 14 ตำบล และมีการต้อนรับการศึกษาดูงานจากภาคีเครือข่ายอย่างสม่ำเสมอ และส่งผลให้ห้องสมุดเฉลิมราชกุมารี อำเภอเมืองมหาสารคาม ได้รับรางวัลดีเด่น ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ในการคัดเลือกและตัดสินห้องสมุดประชาชนเคลื่อนที่ดีเด่น ประจำปีงบประมาณ 2567 การขับเคลื่อนงานนโยบายเร่งด่วน โครงการขับเคลื่อนสถานศึกษาปลอดภัย ประจำปีงบประมาณ 2567 ซึ่งสกล.ระดับอำเภอเมืองมหาสารคาม ขอเข้ารับการประเมินสถานศึกษาปลอดภัยของกระทรวงแรงงาน ภายใต้กิจกรรมสถานศึกษาปลอดภัยประจำปี 2567 ได้รับรางวัลดีเด่น การบันทึกข้อตกลงร่วมมือ MOU โดยการลงนามบันทึกข้อตกลงร่วมมือระหว่างสถานศึกษากับสถานีตำรวจภูธรในพื้นที่ เพื่อร่วมมือกันในการป้องกันและการแก้ไขปัญหายาเสพติดในพื้นที่ การให้ความร่วมมือกับศูนย์ส่งเสริมประชาธิปไตย ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองมหาสารคาม ขอจบการนำเสนอ ผลการดำเนินงานประจำปีงบประมาณ 2567 ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองมหาสารคาม จะพัฒนางานให้ดียิ่งขึ้น เพื่อให้เกิดผลดีแก่ผู้เรียนและผู้รับบริการต่อไป